สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้มาดูมาชมบรรยากาศนะคะ ที่ท้ายหมู่บ้านนะคะ ท้ายหมู่บ้าน ท้ายหมู่บ้านนะคะนี่ก็จะเป็น ตรงนู้นก็จะเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะ บ้านหนึ่งไกลมากเลยนะหมู่บ้านนะคะไกล ไปฝั่งนู้นก็จะเป็นอีกเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอีกจังหวัดหนึ่งนะคะ ตรงที่พัดลมนะคะพัดลมข้ามไปตรงพัดลมฝั่งพัดลมก็จะเป็นอีกจังหวัดหนึ่งนะคะ นู้นนะคะ นี่เขาก็ ตัดหญ้าไปแล้วนะคะ ตัดหญ้าฟางนะคะ บรรยากาศนะคะบรรยากาศ เขาก็หว่านนะคะหว่านหญ้ากันนะคะหว่านหญ้า แดดดีมากเลยนะคะแดดดีมาก เนี่ยต้นไม้นะคะต้นไม้ สวยมากนะคะสวยมาก ตรงนู้นก็จะเป็นหมู่บ้านนะคะหมู่บ้านของเรานะคะ นี่ที่เราเดินมาเมื่อกี้นะคะ หมู่บ้านนะคะจะเป็นที่หมู่บ้าน นะคะก็จะเป็นหมู่บ้านของเรานะคะ แล้วก็จะเป็นเอ่อ ไปดูกันนะคะว่ามีต้นอะไรบ้างนะคะ ต้นไม้นี้สวยนะคะสวยนะดู กับท้องฟ้านะคะท้องฟ้าสวยมากเลยนะ เสียงนกร้องด้วยนะเสียงนกเสียงกานะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่พักนะคะเป็นที่พัก ที่พักให้คนนั่งนะคะ ต้นไม้ต้นนี้ใหญ่มากนะคะใหญ่มากแบบคนโอบกอดนี่ โอ้เนี่ยค่ะ วันนั้นก็มากอดกันสามคนนะคะ สามคน เด็กด้วยนะคะสามคนนี้กอดนี่ใหญ่มากเลยนะคะเนี่ยสองต้นนี้ ถือว่าใหญ่มากนะ เป็นแบบนี้เลยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่พักนะคะ นั่งพักนะแต่เก่าแล้วนะก็ส่วนมากก็ไม่ค่อยมีคนมานั่งหรอกค่ะ เพราะมันหนาวนะ นี่ต้นไม้นี่ก็มีนะคะ อากาศดีนะคะอากาศดีแดดดีนะคะวันนี้ ตรงนี้ก็เขาก็จะปลูกมันฝรั่งนะคะดูมันฝรั่งนะคะ อ่าใช่มันฝรั่งไหมเนาะแป๊บหนึ่งนะคะตรวจดูก่อนนะคะ อ่าอันนี้ไม่ใช่มันฝรั่งนะคะถ้ามันฝรั่งอีกอย่างหนึ่งนี่คือเป็นเขาเรียกว่า รับอื่นนะคะก็จะเป็นแบบพวกน้ำมัน น้ำปลาน้ำมันของเอ่อ ปาล์มอะไรเงี้ยค่ะเนี่ย อันนี้ต้นยังเล็กอยู่ยังไม่โตนะถ้าโตจะเป็นสีเหลืองเลยค่ะ สีเหลืองอลามเลยนะ ถ้าเป็นออกดอกค่ะ สวยมากเลยนะ นู่นค่ะ ข้ามไปนะคะ สวยมากค่ะสวยมาก บรรยากาศดีดี ไปเดิน ตรงนู้นที่จะเป็นอ่า ตรงนู้นนะคะที่จะเป็นแบบเหมือนห้างนะคะเหมือนห้างบ้านเราเขาจะเป็นไว้ที่สำหรับ เอ่อ นั่ง เอ่อเขาเรียกอะไรนะพวกคนที่ล่าสัตว์อะไรเงี้ยค่ะเขาจะขึ้นไปข้างบนนะคะ ลมนะคะลมตีนะคะตอนนี้ลมตีนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะประมาณนี้นะคะ <laughs> แดดก็ส่องด้วยนะ ดูดิแดด ค่ะ วันนี้ก็รถมาฮะรถมา รถมาแป๊บนึงเห็นแดดดีค่ะแต่จะให้ไปเดินยังไม่มีเวลาไปเดินนะคะเดี๋ยวจะต้องไปทำงานบ้านนะคะนู้นรถ นี่รถอันนี้รถ รถเรานะคะรถเรานะ วันนั้นหวยออกห้าเจ็ดนะคะรถเนี่ย ออกห้าเจ็ดนะคะตอนนี้ก็ยังว่าแหละ ออกไปแล้วนะออกไปแล้วก็ไม่ได้ออกมานะ เดี๋ยววันหลังจะไปถ่ายเอ่อตรงที่เอ่อเขาเรียกว่านะนะ เกี่ยวเอ่อกับวัวมาให้ดูนะวัวที่พี่ชายแฟนก็ทำเกี่ยวกับโรงวัวนะคะอันนี้คือข้างหลังนะคะข้างหลังท้ายหมู่บ้านนะคะ ต้องไปที่หัวหมู่บ้านจะดีนะ อ่า ตรงที่ในข้างในนะ ค่ะก็วันนี้ก็ ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ